วันนี้เรามาทำธุระแถวโรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะ แล้วก็ search Google ดูเนี่ยเราก็รู้ว่ามันมีสถานีรถไฟ ใกล้ๆโรงพยาบาลเลยนะคะ ก็คือเพื่อที่จะขึ้นจากตรงโรงพยาบาลเนี่ยกลับบ้านที่อยุธยา คือบ้านเราอยู่อยุธยานะ ทีเนี้ยสถานีเนี้ยมันจะไม่ค่อยเป็นสถานีที่แบบว่าคนขึ้นกันประจำไม่ใช่สิหมายถึงว่าถ้าปกติเนี่ยคนก็จะไปขึ้นกันแถวๆกรุงเทพอภิวัตรอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าครั้งเนี้ยเราเห็นมันมีขึ้นใน Google ว่ามันมีสถานีอันนี้ด้วย เราก็เลยลองขึ้นมาขึ้นที่นี่ เราก็ search Google แล้วก็เดินตามทางมาเรื่อยๆ ก็มาเจอกับสถานีนี้ค่ะที่สถานีโรงพยาบาลรามาธิบดี ตอนแรกเนี่ยจะไม่มีผู้คนเลยที่จะมารอที่จุดนี้ค่ะ แล้วก็นั่งโหวงเหวงไปมา แต่พอใกล้เวลาเนี่ยค่ะเราก็ถามคนแถวนี้เขาบอกว่าประมาณสัก4 โมงเย็นเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะมาขายตั๋ว หรือไม่ก็ซื้อตั๋วบนรถไฟเลย ก็แปลกดีเหมือนกันค่ะเดี๋ยวเราจะลองดูว่า ขึ้นเที่ยวเนี้ยมันเป็นยังไง การซื้อตั๋วบนรถไฟ ไม่เคยเลยค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่เราก็มักจะขึ้นอยู่กับสถานีที่แบบสถานีแม่ๆหลักๆ ตัวแม่เลยนะคะ เราไม่ได้ใช้วิธีการเดินทางนี้บ่อยนักนะคะ แล้วก็วันนี้เราทำตัวเหมือนเป็นนักท่องเที่ยวเลยที่แบบว่า <laughs> เราไม่รู้จะเดินทางยังไงค่ะก็ search ดูเอาว่ามันก็ไปได้เหมือนกัน แล้วนี่นะคะก็คือบรรยากาศตอนที่เรามาถึงตอนแรกๆค่ะ เวิ้งว้างโหวงเหวง ไม่มีผู้คนเลยสักคนนึง เล่นเอาใจไม่ดีไปเหมือนกันนะไอเราก็กลัวว่ามันจะปลอดภัยไหม เดินเดินไปเจอพี่ทหารพี่ทหารบอกว่าอ๋อที่นี่นั่งไม่ได้นะคะ เป็นเขตพระราชฐาน เราก็เลยกลับมานั่งตรงมานั่งข้างทางแต่แบบนี้ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือจะเป็นบรรยากาศก่อน4โมงเย็นนะคะ ก็คือเป็นก่อนที่รถไฟขบวนแรกเนี่ยจะเริ่มออกเดินทาง ขบวนที่เรารออยู่นี้นะคะ ก็คือออกมาจากหัวลำโพง ผ่านยมราชแล้วก็มาถึงเราเป็นสถานีที่ 3 ก็คือสถานีรามาธิบดี แล้วพอใกล้ถึงเวลาที่รถไฟจะมา ผู้คนไม่รู้มาจากไหนค่ะ มารอเต็มกันไปหมดเลย ก็สรุปได้ว่าอันนี้เป็นเส้นทางการเดินทางหลักของคนแถวนี้ มีอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกนะ ก็คือว่าบันไดปีนขึ้นรถไฟนะสูงมากต้องสังเกตจากตัวรถไฟกับศีรษะคนนะ อันนั้นน่ะคือระดับนั้นเลยยังต้องโหนตัวขึ้นไปเลยนะ เราดูอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็โหนตัวตาม และนี่ก็คือคนที่อยู่บนรถไฟทั้งหมด เยอะมาก พอขึ้นไปสักพักหนึ่งก็จะมีเจ้าหน้าที่มาเดินตรวจตั๋ว แล้วก็ทำการจ่ายตังค์บนรถเลยจ้า ซึ่งค่ารถจากตรงจุดที่เราขึ้นมาจนถึงอยุธยา 15 บาท เรียกได้ว่าเป็นรถเพื่อมวลชนสุดๆ ลองใช้กันนะ